เรื่องย่อละคร ร่างใหม่หัวใจเดิม ดัดแปลงจากบทประพันธ์เรื่องในเล่ห์เสน่หา กวิน ชายหนุ่มที่เพียบพร้อมทั้งการงานและครอบครัว แต่งงานกับพัทินีหรือพัดที่คบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียน มีลูกชายน่ารักด้วยกันหนึ่งคนชื่อโบ๊ท ทั้งคู่มีธุรกิจโรงแรมที่สร้างร่วมกันมา และกำลังดำเนินไปด้วยดี รวมทั้งชีวิตครอบครัวที่แสนสุข ถึงแม้กวินจะมีปัญหาเรื่องสาวๆมาติดพันอยู่บ้างก็ตาม นาลัน หญิงสาวสวยแต่อ่อนแอ เป็นโรคหัวใจมาตั้งแต่เกิด ลูกสาวคนเดียวของหมอชยางกูล แต่งงานกับพีสมา หนุ่มขายประกันปากหวาน แต่ไม่จริงใจ แม้หมอชยางกูลจะคัดค้านการแต่งงานแต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะนาลันรักและหลงพีสมามาก แต่แล้ววันหนึ่ง นาลันก็ได้รู้ความจริงว่า พีสมานอกใจจนเกิดช็อกหมดสติ และในเวลาเดียวกัน พัดก็ถูกเกตแก้ว เลขาที่อยากได้กวินเป็นสามี ยุยงปั่นหัว จนทำให้พัดและกวินทะเลาะกันหนัก จนทำให้พัดขับรถประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต หมอชยางกูลจำใจทำผิดจรรยาบรรณแพทย์ เพื่อยื้อชีวิตลูกสาวเอาไว้ ด้วยการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจพัดมาใส่ให้นาลัน เมื่อฟื้นขึ้นมา พัดตกใจมาก เมื่อรู้ว่าเธออยู่ในร่างของนาลัน พัดยื่นคำขาดไม่ขอใช้ชีวิตเป็นนาลัน และขอไปตามทางของตัวเอง เมื่อนาลันหายตัวไป ทำให้พีสมาร้อนใจมาก เพราะเขายังต้องการปอกลอกนาลันอยู่ ด้านกวินเศร้าเสียใจมากที่ต้องสูญเสียภรรยา ไม่เป็นอันทำการทำงาน จนคุณหญิงดุสิตาผู้เป็นแม่ต้องเข้ามาเตือนสติ ว่ากวินยังมีลูกที่ต้องคอยดูแล กวินจึงคิดได้และหันมาเป็นคนใหม่ที่ใส่ใจกับงาน และใส่ใจลูกมากกว่าเดิม ส่วนพัดในร่างของนาลันมาหาหนูจุ้นเพื่อนสนิท แม้ว่าตอนแรกหนูจุ้นจะไม่เชื่อว่าพัดอยู่ในร่างของนาลัน แต่หนูจุ้นก็ยอมให้นาลันมาอาศัยอยู่ด้วย วันหนึ่งนาลันแอบไปหากวินที่โรงแรม ซึ่งวันนั้นมีงานปาร์ตี้ พัดเห็นกวินยิ้มแย้มมีความสุข เธอจึงโกรธและเสียใจที่กวินไม่รู้สึกทุกข์ใจกับการจากไปของเธอเลย พัดเริ่มเรียนรู้การใช้ชีวิตเป็นนาลัน โดยพาหนูจุ้นมาอยู่ที่บ้านด้วย ทำให้พัดได้รู้ว่าธันวาทำงานเป็นเชฟที่โรงแรมของกวิน แถมเป็นคู่กัดกับวดีน้องสาวของพัดอีกด้วย พัดจึงใช้โอกาสนี้เข้ามาสมัครงานเป็นเลขาของวดี ในนามนาลันเพื่อแก้แค้นกวิน ด้วยการทำให้เขารักจนหมดใจ และสลัดทิ้งอย่างไม่ใยดี แต่แผนการไม่เป็นไปตามที่คิด เพราะกวินไม่สนใจนาลันเลยสักนิด แต่กวินรู้สึกเอะใจกับนิสัยบางอย่างของนาลันที่คล้ายพัด ไม่นาน พัดในร่างของนาลันยอมเปิดใจกับธันวาและวดี ว่าตนไม่ใช่นาลัน แต่เป็นพัดที่อยู่ในร่างของนาลัน ตอนแรกทั้งคู่ไม่เชื่อ แต่สุดท้ายก็ยินดีที่จะช่วยเหลือพัด เพื่อให้ได้กลับมาใกล้ชิดกับครอบครัวอีกครั้ง ในที่สุด พัดในร่างของนาลันก็ได้รู้ว่า กวินยังรักพัดมากและไม่เคยลืม เธอจึงตัดสินใจบอกความจริงทั้งหมดให้กวินฟังว่า ตัวเองคือพัดที่อยู่ในร่างนาลัน ส่วนเกตแก้วก็ได้รู้เรื่องนี้จากพีสมา ที่ไปหาทางสืบจากจันแรม พยาบาลคนสนิทของหมอชยางกูลเช่นกัน เกตแก้วจึงถือโอกาสเป่าหูกวินว่ากำลังถูกพัดหลอก พัดในร่างของนาลันจะฝ่าฟันอุปสรรค และสามารถพิสูจน์ความจริงให้กวินเชื่อว่า ตนเองคือพัดตัวจริงได้หรือไม่ ติดตามต่อได้ในละครร่างใหม่หัวใจเดิม ทางช่องวันค่ะ